สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS วันนี้สำนักแรงงานสัมพันธ์ขอนำเสนอเรื่องเด่นประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดประชุมเจ้าหน้าที่คะแนน และคณะทำงานดำเนินการเลือกตั้ง ผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ในคณะกรรมการตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนางสาวรัตน์เกล้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นประธาน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสอนิคมจันทรวิทูลชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ บริเวณโถงชั้นล่าง อาคารกระทรวงแรงงาน วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์เป็นประธานการประชุมพิจารณาชี้ขาด เรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรมจำนวนหนึ่งกรณี และกรณีข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้จำนวนสองกรณี รับเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรม ข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้อย่างละหนึ่งกรณี ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมคณะตามภารกิจ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น ได้มอบหมายนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม บริษัท อี ที เอ ประเทศไทยจำกัด สหภาพแรงงาน อี ที เอ ตั้งอยู่นิคมอุตสาหกรรมบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยทั้งสองฝ่ายมีระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดี มีรูปแบบทวิภาคีในการปรึกษาหารือ และแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดข้อขัดแย้ง ทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆ ด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่ Facebook Fanpage เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ